อะไรได้ครับผม ยังกองเพิ่มเติมได้อยู่ครับยังสามารถรับได้อีกอยู่ปึ๊ดขึ้นฮอดผีก็ได้เด้ เห็นบ่อันอันตั้งแต่รุ่นสมัยอันหมอลำลูกทุ่งมึงเก่าๆเนาะกล้องฮอดผีไหมครับ
ขี้โม
ว่าจะมีทางไหนมาเพิ่มอีกบ่เนาะครับ อ้าวลูกชาย
ครับ
โอ้ยยักษ์ตัวนี้ว่าเป็นลูก
โอ้
ยักษ์ยักษ์
แต่อยู่มันขึ้นแล้วมันขึ้นนี่
เขาทำงานทำการอยู่พี่นางก็ไม่รู้เรื่อง
อะไรครับ
พี่นางปานนี่
แมนครับท่านแมนท่านแมนตำรวจจะเป็นทะเลตำรวจจังซี่
เบิ้งน้องไผ่พี่หมี
โอ้
อันนี้เป็นทะเลทหาร
น้องอยู่เฉยๆน้อง
แม่
ความยินดีกับแฟนบ่
รถแห่ก็ไปเบิ่งได้ครับผม
แต่ว่าแล้วสิเสียไปเลยตัวตู่บ่มีหัวแล้ว
วงสองก็ไปได้วงหนึ่งก็ไปได้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่พอกันดีครับ แมนครับผมฝากในเด้อผู้ใดอันให้มาไล่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดให้ไม่ครับผม
โอ้ย
มันสิเอาดู
พ่อละพ่อละ
ไอ้
หนีละสามเทื่อพุ่นติ
ของสองวงแหม
ก็สิเอาหลายก็มู
ว่าเดี๋ยวเพิ่นสองวงน่ะนะเพิ่นเพิ่มสองวง
แต่เป็นวงสาม
กับสามวงกับสามเทือครับผม
บ่ทางวาอยู่ไปได้ทุกหม่อง
แม่นกันยังไงก็ฝากร้านมิมี่นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รอรับโทรศัพท์อ่าเพื่อนจะโทรไปบอกให้เย็บมาลัยนะครับของ
โอ้ ย
เอ้
แม่นเว้าเอง
ย พ่อไป
ว้าวของเพิ่นเนาะ
เอา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวแพ้แว่นะคะ
เอาขอบคุณครับขอบคุณทุกๆช่องทางติดตาม โอ้บาดป่าให้หยังเนาะครับเนาะ
คน อันนี้บ้านเขียวจ้ะ
อันไหนก่อนครับ
เวลาอยู่บนเวทีเป่าสันพูดพูดอยู่
ไปไทยมาสิไทยกับเฝ้ามาไทยจักหน่อยถอดหัวม่อนได้นี่ มาแม่
บ่บ่บ่แม่นศาสตร์แม่ดม
เร็วๆ มามาละสาว
สาว
พี่นั่งแม่พี่นั่งแม่พี่นั่ง พี่นั่งถ่ายรูปเร็วๆ
มามามา
แล้วไปถ่ายคนละคนเลย
โทรศัพท์กล้องไผล่ะกล้องไผบานนี่
กล้องกล้องเอะอัน
กล้องกล้อง
เอามามามาแม่
เออนั่นนั่น
โอ้ยเห็นแม่นเนาะ
เดี๋ยวขอจับ
น้องน้องเมียกับพี่ใหญ่
น้องเมียก็
จมเขาดิจมมังไตนี่ล่ะโอ้ยหัดคอ
ได้กล้องได้
ตรงนี้จ้าน้ำลาย
เสร็จแล้วขอขนด้วย
หนึ่ง
จะไปใส่ชุดเต้น
ตอนทับแบบแม่นบ่
อย่าเป้าเพิ่นท่าอยู่พุ่นน่ะอย่าติง
อย่าหายใจ หนึ่งสองสามค่ะ
แล้วแล้วก็มีแฝดสี่โอ้
หนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยค่ะ ดากแอด
ฮะ
ดากแอด
ดัก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ